ข้อสามสิบเก้า มีสารอยู่แปดชนิด เด็กชายป้อมได้ทำการจัดจำแนกออกเป็นสองกลุ่มดังนี้ กลุ่มที่หนึ่ง น้ำนม น้ำคลอง น้ำสลัด น้ำอบ กลุ่มที่สอง น้ำแข็ง น้ำตาล น้ำหวาน น้ำส้มสายชู เกณฑ์ที่เด็กชายป้อมใช้ในการจัดจำแนกคืออะไร ข้อหนึ่ง สถานะ ข้อสอง สี ข้อสาม เนื้อสาร ข้อสี่ การนำไปใช้ประโยชน์ อ่ะ ข้อนี้มาแนวนี้อีกแล้วถูกไหม เขาต้องการทราบว่าเกณฑ์ในการที่ทำไมเขาถึงแบ่งว่าเป็นกลุ่มหนึ่งกับกลุ่มที่สองได้เป็นแบบนี้ เราก็ลองมาไล่ทีละช้อยดูซิว่า เฮ้ย เกณฑ์ในแต่ละช้อยเนี่ย ถ้าเราแบ่งตามเกณฑ์ในแต่ละข้อเนี่ย มันได้ตามที่เด็กชายป้อมแบ่งเป็นกลุ่มที่หนึ่งกลุ่มที่สองหรือเปล่า เริ่มที่ข้อหนึ่งก่อน สถานะ สถานะคืออะไร สถานะคือการดูว่าเป็นของแข็ง ของเหลว แล้วก็ก๊าซหรือเปล่าใช่ไหม ซึ่งมีทั้งหมดสามอย่างน้องก็ดูว่า เฮ้ย เกณฑ์ที่เขาใช้แบ่งเนี้ยแบ่งจากอะไร ถ้าเขาแบ่งว่าอันหนึ่งเป็นของเหลว น้ำนมใช่ของเหลว น้ำคลองก็ของเหลว น้ำสลัดก็ของเหลวอีกถูกไหมอุ๊ย เหมือนจะถูก น้ำอบก็ของเหลว ที่มาดูข้อสอง น้ำแข็ง อ้าว ของแข็ง น้ำตาลก็ของเหลวถูกไหม แต่ดันมีอะไรเอ่ย ดันมีน้ำหวานกับน้ำส้มสายชู ซึ่งน้ำหวานกับน้ำส้มสายชูเป็นของเหลวหรือของแข็งนะ เป็นของเหลวถูกไหม แสดงว่าข้างบนนี้เป็นของเหลวหมดเลย แต่นี้มีของแข็งสองอัน ของเหลวสองอัน ฉันถามว่าจะแบ่งตามสถานะได้ไหม ไม่ได้ถูกปะ ฉันข้อนี้ถ้าตอบว่าแบ่งตามสถานะต้องผิดนะ มาดูข้อสองแบ่งตามสีใช่ปะ น้ำนมสีอะไรเอ่ย สี ถ้านมจืดมันก็สีแบบขาวๆขุ่นๆถูกไหม แต่น้ำคลองล่ะ ถ้าน้ำคลองสกปรกก็ขาวๆดำๆขุ่นๆอะไรเงี้ย น้ำสลัดก็ขาวขุ่น น้ำอบก็ขาวๆเหลืองๆ มันดูแบ่งตามสีไหม ไม่ได้แบ่งเลยถูกไหม มีทั้งขาวทั้งดำดูดูปนกันไปหมดเลย เพราะฉะนั้นถามว่าจำแนกตามสีถูกหรือผิด ผิดนะ อีกอันนึงมาดูข้อสามคือการแบ่งตามเนื้อสาร คำว่าแบ่งตามเนื้อสารคืออะไร น้องบางคนจะงง เอ๊ะ เนื้อสารคืออะไรคะ มันไม่ใช่เป็นสถานะไปแล้วหรออะไรอย่างเงี้ย จริงๆไม่ใช่นะ การแบ่งตามเนื้อสารเนี่ย เราต้องดูที่ ตัวของชนิดของมันอะดูตรงนี้คือ ถ้าเนื้อสารของมันอย่างเช่นน้ำนมพี่ถามว่าน้ำนมอะมันละลายเป็นเนื้อเดียวกันป่ะ ไม่ถูกไหมบางทีมันก็ดูเหมือนเป็นมีเหมือนมีตะกอนนิดนึงแต่น้ำคลองถ้าน้องยิ่งเห็นนะถ้าน้องตักขึ้นมาปุ๊บตอนแรกมันจะดูปนๆกันมีจุดๆๆอะไรเงี้ยแต่ถ้าน้องทิ้งไว้ปุ๊บจะเกิดอะไรขึ้นเอ่ย ไอตัวน้ำมันอ่ะมันจะตกตะกอนถูกไหมแยกชั้นอ่ะไอสารที่มันตกตะกอนแยกชั้นได้อย่างเงี้ยเขาเรียกว่ามันเป็นสารคอลลอยด์ชั้นอันนี้ก็เป็นคอลลอยด์อันนี้ก็เป็นคอลลอยด์บางทีถ้าไม่ใช่คอลลอยด์เขาก็เรียกว่าแขวนลอยคือคอลลอยด์จะเป็นลักษณะที่เม็ดไอตัวที่ละลายอยู่เล็กกว่าแขวนลอยแขวนลอยจะเห็นเป็นเม็ดชัดเจนกว่า แล้วดูข้อสามน้ำสลัด น้ำสลัดก็ไม่ละลายเป็นเนื้อเดียวกันถูกไหมดูเหมือนมีอะไรจุดๆๆเป็นคอลลอยด์เหมือนกันส่วนน้ำอบก็ยิ่งแล้วใหญ่ถูกไหมเวลาตั้งปุ๊บตกตะกอนข้างล่างทันทีน้องจะเห็นถูกไหมเป็นสีขาวๆขุ่นๆข้างบนก็จะใสๆเหลืองๆถ้าสังเกตอุ้ยสีอันเนี้ย เป็นอันที่มีตะกอนเป็นพวกคอลลอยแขวนลอยหมดเลยถูกไหมแต่ถ้าน้องไปดูข้อสองน้ำแข็งมีใครเคยเห็นวางน้ำแข็งไว้น้ำน้ำแข็งแยกชั้นไหมไม่มีน้ำแข็งก็เป็นใสๆทั้งก้อนถูกปะ น้ำตาลก็เหมือนกันในแต่ละเม็ดก็เป็นจุดสีเดียวกันหมดเลย ส่วนน้ำหวานก็ละลายเป็นเนื้อเดียวกันน้ำส้มก็ใสๆละลายเป็นเนื้อเดียวกันแยกชั้นไม่ได้อ่าทีนี้น้องก็แอบได้คำตอบแล้วว่าเฮ้ยเกณฑ์ในการจำแนกของของข้อเนี้ยมันต้องแบ่งตามเนื้อสารแน่เลยว่าสารเป็นเนื้อเดียวกันหรือเปล่าหรือว่าสารแยกชั้นกันชัดเจนฉันข้อนี้แอบตอบไปเลยว่าข้อสามทีนี้มาดูดีกว่าว่าข้อสี่ผิดตรงไหน ข้อสี่การนำไปใช้ประโยชน์แยกยากมากเลยจริงปะพี่ถามน้ำนมเอาไว้ทำอะไรเอ่ยกินน้ำคลองเอาไว้กินไหมไม่ใช่แล้วถูกไหมนี่ก็แยกออกได้แล้วเนี่ย แล้วถ้าน้องจะแบ่งว่าใช้เกณฑ์ในการกินพี่ก็บอกน้ำแข็งมันก็กินได้น้ำตาลก็กินได้ทำไมไม่อยู่กลุ่มหนึ่งอันนี้ก็ยิ่งเห็นชัดเลยถูกไหมว่าผิด เพราะฉะนั้นในสี่ข้อนี้น้องก็ต้องดูว่าอ๋อ ข้อที่ต่างจากข้ออื่นน่ะก็คือข้อ ข้อที่สามารถแยกสองอันนี้ให้ต่างออกจากกันได้ก็คือข้อสามก็คือแบ่งตามสารเนื้อสารว่าเป็นสารละลายในเนื้อเดียวกันหรือเปล่าหรือสารที่แยกเนื้อออกจากกันชัดเจนก็ต้องตอบข้อสามส่วนข้อหนึ่งข้อสองข้อสี่ผิดถ้าแบ่งตามข้อหนึ่งข้อสองข้อสี่เนี่ยจะไม่สามารถแบ่งออกมาตามกลุ่มหนึ่งและสองตามโจทย์ได้นั่นเองนะข้อนี้ตอบข้อสามนะคะ